โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยก็วันนี้ก็มาอยู่กับ TGB Channel กันอีกแล้วครับก็วันนี้ผมก็จะมาอยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน1.1.0.0 นะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาทำจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโกเลมปะทะกับฆาตกรหรืออาเบะนะฮะฆาตกรหรืออาเบะก็ไม่รู้ครับ ก็ฆาตกรแล้วครับนะครับ ก็ iron golem ก็มีอยู่3ตัวนะครับ ก็ส่วนอาเบะมี <laughs> อาเบะเฉยเลยฆาตกรไอ้พวกเนี้ยก็มีอยู่30ตัวนะครับ ก็ iron golem 3ตัวปะทะกับไอ้ฆาตกร30ตัวนะครับ ก็นี่ธนูนี่ถืออย่างเท่ดูธนูอยู่ข้างนี้ ธนูอยู่ข้างนี้อ๋อเท่เหลือเกินนี่ยิงลงรูก็งั้นเรามาเริ่มกันเลย ดูสิอาเบะมันเอ้ยเฮ้ยโอ้โหนั้นผมเรียกมันว่าอาเบะแล้วกัน ดูซิว่าอาเบะกับโกเลมใครจะตายก่อนกันนะครับ ก็ผมว่าอาเบะน่าจะชนะนะเพราะมันชอบตุ๋ยอะโอ้โหโอ้โหอาเบะอาเบะตุ๋ยเอาตายครับโอ้โหอาเบะไม่มีตัวอะไรตายแล้วเอ้าเฮ้ยอาเบะตายไปตัวหนึ่งครับโอ้โหอาเบะโอ้โหอาเบะแค่ผมว่าอาเบะแค่10ตัวก็ชนะโกเลม3ตัวได้แล้วน่ะเห็นไหมครับดูสิมันตายไปตัวเดียวเองอ่ะโอ้โหแป๊บเดียวเองนั้นอือหือโอ้โกเลมเอ้ย <laughs> โอ้โหแป๊บเดียวเองครับแป๊บเดียวก็จบไปแล้วอ่ะ iron golem 3ตัวปะทะอาเบะหรือฆาตกร30ตัวก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยก็คือ iron golem ตายนะครับดูสิครับเขายังทิ้งดอกไม้ไว้เลยคลิปหน้าผมอาจจะเอาไอ้พวกเนี้ยเอาไอ้พวกนี้ปะทะกับตัวอะไรดีเราคิดกันไอ้พวกนี้เฮ้ยคลิปหน้าผมจะเอาบอสมันนะครับเนี่ยบอสมันเนี่ยเอา e-walker อะไรเนี่ย e-walker น่าจะใช่นะเอา e-walker ประมาณ10ตัวสู้กับ iron golem 5ตัวแล้วกันครับแต่ถ้าเกิดช่างมันเถอะแล้วคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเอา e-walker 10ตัวปะทะกับ golem 5ตัวนะครับก็ <laughs> แล้ว แล้วผมก็จะมาทำ part ที่2ครับ ก็คือ iron golem กี่ตัวดี iron golem 10ตัวปะทะ ไอเนี่ยไออาเบะเนี่ยไออาเบะตุยตูนเนี่ย30ตัวเหมือนเดิมนะครับก็ โอ้ยปวดหัวว่ะ แม่งแป๊บเดียว iron golem นอนแล้วครับ อยู่ดีก็ตายครับอยู่ดีก็หลับ อ๋อสงสัยโดนอาเบะตุยตูด <laughs> อาเบะตุยตูด อาเบะมันโหดจริงๆเลย มองหน้าเขาทำไม หน้าตาหล่อกูแล้ว ไม่มีการสั่นหัวเลยครับก็ ว่าไงพวก ว่าไง ว่าไง เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้เนี่ยมันหมุนหัวเลยครับแบบหมุน360องศาเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นนะเฮ้ย เฮ้ย นั่นเฮ้ยมันหัวมันสั่นอ่ะ นี่ดูดิ <laughs> หัวอาเบะสั่น ก็ ถ้าเกิดมีคำหยาบหรือว่า เสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับก็ถ้าเกิดเสียงเบาไปนิดก็ขอโทษด้วยแล้วก็ ถ้าเกิดผมไม่ได้ลงคลิปประมาณ 2-3 วันหรือหลายวันก็ ขอโทษด้วยครับพอดีว่า บางทีก็เน็ตไม่มีบางทีก็แบบไม่มีเวลานะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์ ใครชอบมากๆเลยก็กด Subscribe หรือกดติดตามผมนะครับก็ ถ้าเกิดตอนนี้ผมก็กำลังปรึกษากับ LSP Gamer ว่า ผมจะแบบจะรับทำสกินมาค้ามนะครับตัวละ20 บาทนะครับแต่ตัว 3D ไม่รู้นะครับแต่ ไม่แน่ครับผมอาจจะทำไม่ค่อยดีก็ได้ ขนาดดูขนาดสกินตัวผมสินี่เท่ครับเท่นี่ครับแล้วก็ผมจะบอกอะไรบางอย่างก็คือนี่ครับไอ้ธนูอ่ะ บางแบบนักแคสเกมบางคนหรือหลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่า ไอ้ธนูมันถือได้นะครับก็ อย่าลืม TGB Channel นะครับก็แล้วก็จบกันไปแล้วกับ ไอ้อาเบะ30ตัวปะทะ iron golem 3ตัวนะครับก็ อย่าลืม TGB Channel บ๊ายบาย